นี่ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย รู้สึกว่าตรงนี้มันดูอันตรายเหลือเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่กล้องวงจรปิดนะเพื่อน
ฉันว่าฉันควรออกไปจากที่นี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวแมลงอะไรเนี่ยแมลงวันเหรอ โอ้โห นี่แมลงวันอะไรเนี่ยแมลงวัน แมลง แมลงใหญ่มากเลย เสียงแจ้งเตือนมาจากไหนเนี่ย
ในที่สุดฉันก็ได้ออกมาสักทีลิฟต์ไปแล้วลิฟต์กำลังเปิดค่ะ
เฮ้ยนั่น ไทยนี่นะเข้าไปตัวอะไรเนี่ย นั่นมันเมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่มัน ไฟสีแดง หรือว่าที่นี่ มันเป็นที่ที่พวกนั้นมันใช้ขังฉัน ไฟแสงไฟที่คุ้นเคย
ไม่ได้ใช่หังหรอก แกนั่นแหละข้าใหม่
อย่าบอกนะว่า พวกมันยังทำการขังตัวทดลองอยู่น่ะ
เกิดอะไรขึ้นในห้องบีสอง
ทำไมพวกนั้นมัน
รีบไปดูเร็ว
ถึงได้โหดร้ายขนาดนั้น
เฮ้ยมันพังแล้วดิ
ฉันยอมรับไม่ได้จริงๆ
วะ
กับสิ่งที่พวกมันทำ
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ฉันจะตามหาแกให้เจอ
นั่น นั่นไง Prototype มาช่วยเราแล้วเฮ้ยมันเข้าลิฟต์ไปทำไมเนี่ย มันเข้าลิฟต์ไปแล้ว Prototype
ไหนไอ้แมลงเดือนที่แกพูดถึง
มันไปบังคับลิฟต์
มันอยู่ไหนพาฉันไปตามหามัน
เพื่อนตอนนี้ มี Prototype กำลังบังคับลิฟต์อยู่ ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห ที่นี่ดูน่ากลัวมากเลย
เกิดอะไรขึ้น
ฉัน
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ควรจะไปตรงไหนดีนะ
ยิงเลย
มันมีสองทาง งั้น ฉันไปทางขวาแล้วกันอะ ฉัน เลือกทางขวา ฉันว่าทางขวาน่าจะปลอดภัยสุดละ งั้นไปทางนี้แล้วกันอะ ไปเลย ตรงนี้เลยเดฟ นี่มันห้องอะไรเนี่ย กระจกตรงพื้นเต็มไปหมดเลย อ่านป้ายหน่อยสิ
ตรงห้องกล้องวงจรปิดตอนนี้มีแมลงวันยักษ์
การทดลองสี่มิติ เจ็ดจี
เข้าไปแล้วแล้วมันไม่รู้
ฮะ นี่มัน
ว่าข้างล่างมันไม่มีกระจก
โปรเจกต์เบฮิมอส
มันมโนไปเองว่ามันมีกระจก
ที่ไอ้พวกนั้นมันคุยกันนี่หว่า ฮ่าฮ่าฉันจับได้แล้วว่าแกแอบเข้ามาที่ฐานทัพของฉัน ใครให้แกเข้ามาฮะ ตายแล้วฉันหนีก่อนดีกว่า เจ้าแมลงเดือน นายถูกปิดล้อมแล้ว ทางนี้ก็ถูกปิดล้อมเหมือนกันนะ ยอมแพ้ซะเถอะเจ้าแมลงเดือน แกถูกปิดล้อมหมดทุกทางแล้ว คิดเหรอ ว่าฉันจะยอมให้พวกแกทำเรื่องเร็วๆแบบนั้น มาร์กาเร็ตกระโดดถีบยอดหน้ามันเลย
อะไรเนี่ย
อูอีเอออีอูอีเอออีอูอีเอออีอูอีเออ
มันไม่ มันมีสัญญาณมันไม่ใช่สัญญาณสิ มันมีชั้นตัวปลอมอยู่ในนั้นด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห แบบนี้ ฉันต้องไปหาหน่อยละ
จริงๆ แล้วก็อดตัวปลอมก็คือโปรโตไทป์ที่มีความสามารถพิเศษในการปลอมตัว โดยสังเกตได้จากเงาสีดำบนตัว ฉันจะเตะยอดหน้าแก เอื้อเจ็บเป็นบ้าเลย สมน้ำหน้าแกซะ ในที่สุดก็เสร็จสักที ได้เวลาคืนร่างแล้ว สองปีก่อน
เราจะไปดูกันใช่ไหม ใช่ใช่ใช่โอ้ย โอเค ซ่อมเสร็จทักที
คอมพิวเตอร์เหรอ
เฮ้ย คนมา
ตอนฉันอยู่ในเล็บ
รีบเนียนก่อน
ฉันก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร
มุดดินหนีปิดจอ
มีแต่คนพูดแต่ว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์
ปิดจอทีวีด้วยไม่ใช่ปิดจอคอม
แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง เอ๊ะเดี๋ยวมีปุ่มเล็กๆด้วย
เย่เรียบร้อย เงินไม่มีคนจับฉันได้แล้ว
มันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่ มีปุ่มเล็กๆด้วย
โอ้ย นายนี่ เมื่อกี้นี่เกือบชนเราเลยเนี่ย
อืม ถ้าเรากดจะเป็นยังไงอ่ะ
ขอโทษ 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 ขอโทษ
เฮ้ย นี่ไง บิดด้วย
มาที่นี่ที่เขาเล่าว่ามียักษ์อยู่ ยักษ์สีดำอ่ะ ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลย
โอ้ย มันใช้ยังไงเนี่ย
เราเราต้องไปดู เราต้องไปดูเผื่อมันแอบอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้นะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวคอมแตก เดี๋ยวคอมแตก เดี๋ยวจะไม่ใช้ วันนี้เรา เรายังต้องหาภารกิจเพื่อจะไปช่วยเมือง
ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย
ตอนนั้นเราถูกไล่ออก ฉันก็ลองทำแบบดีๆดีกว่า
ไหน ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย ฉันด้วยฉันก็ไม่เห็น
เอ่อ
เนี่ยเนี่ย
reset reset
มันอยู่ไหนเนี่ย ที่เขาล่ำลือกันว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ่อ ที่ฉันจำได้ตอนฉันเรียนอยู่สมัยอนุบาลนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ก็สอนให้
เออเราก็ เราก็แบบไม่เห็นนะ มันอยู่ไหนกันแน่
ปริ้นคำว่า
มันอยู่ไหน
Hello world
มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ใช่ ฉันก็ไม่เห็น
ไม่ได้เลย
แล้ว
เออ
คำถามเดิม
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนกัน
เด็กอยู่นะ
เนี่ย ที่ในหนังสือพิมพ์เขาบอกว่า
ทีนี้
มันอยู่นี่ แล้วมันหายไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
อะไรน่ะ
หรือว่ามันแอบอยู่ในนี้ เปิดดูหน่อยสิ
เฮ้ย หุ่นยนต์
ไม่มีแฮะ
หุ่นยนต์นี่
ก็แค่ เอ่อ ก็แค่
แบบนะ เดี๋ยวมาก่อน
ลิ้นชักเล็กๆ
เราต้อง
อุ้ยเพื่อนดูนี่
คิดว่ามัน
มีเครื่องคิดเลขด้วย
ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์นี่แน่ๆน่านี่ไง
ลองกดดูสิ
เห็นแล้ว
เอ่อกดเอ่อ
นี่ไงหุ่นยนต์ตัวนี้
กดคำว่าบวกสิบห้า
เราต้อง
กดมั่วๆ
หนึ่งชั่วโมงผ่านมา
เฮ้ย ได้จริง ได้จริงเพื่อน
ดูโทรศัพท์ตรงนี้สิ เอ่อ โทรไปหาใครดี เอ๊ะ เดี๋ยว โทรศัพท์นี้มันต้องเป็นแบบที่ต้องรอให้มีคนโทรเท่านั้น แต่โทรเองไม่ได้ แต่มันยังใช้ได้อยู่นะ อืม แสดงว่าที่นี่ต้องมีคนอยู่สิ หรือว่าไอ้ยักษ์ดำนั่น หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเงาคนที่ หรือว่าเงายาจก อืม แต่มันมีคอมอยู่ตรงนี้อ่ะ จะทำยังไงดีล่ะ หรือว่าไอ้ยักษ์นั้นมันโดนคอมดูดไป โอ้ my god ลองกดดูสิ แม่แม่คอมไม่ทำงาน เฮ้ย คอมพูดเองได้ด้วย อ้าว เงียบไปแล้ว อะไรเนี่ย เราคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริง เรากลับกันดีกว่า โอเค โอเค อุ้ย เมื่อกี้มุดอยู่ในดินตั้งนาน หายใจไม่ออกเลย อืม ถึงฉันจะเป็นหุ่นยนต์ แต่ฉันก็หายใจเป็น ฉันก็ต้องซ่อม เอ้ย อ้าว ไหนล่ะ โปรโตไทป์ อ้าว โปรโตไทป์หาย ทำไงดีเนี่ย นั่นมันคือ นั่นคืออะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ มันคุณคุณ นั่นมันรถนี่ เอ้ย โอ้ นั่นไง ยักษ์ที่เราบอก โอ้ จริงๆด้วย ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้จิมมี่ก็ไม่อยู่ด้วย โอ้ มัน มันยิงกระสุนมา ทำไงดีเนี่ย เรายิงมันกลับได้ไหม เราไม่มีปืน แต่เรามี ก็ยิงไปสี่รออะไรครับ ยิง โอ้ ตอนนี้เราไม่ ตอนนี้กระสุนหมดแล้ว ทำไงดีเนี่ย โอเค ทำไงต่อดีเนี่ย เดี๋ยวเราเติมกระสุนให้เว้ย กระสุนหมดอีกแล้ว คลังกระสุนอยู่ไหน เอามานี่เลย โว้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เดี๋ยวนะ นั่นคืออะไร เพชรนี่ มาได้ไงเนี่ย อ่า ทีนี้ฉันขอ อู้ เพชรเยอะเลย ครั้งนี้แหละ โอ้ นับก่อน กี่ล้านเนี่ย เพชรหนึ่งก็ประมาณสี่ล้านสามล้าน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ฉันรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้ ปาฏิหาริย์ช่วยเราไว้ โอ้ ตอนนี้มาเร็ว เหตุการณ์ฉุกเฉินกำลังเสริมด่วน เออเออเออ โอ้ย ลุกขึ้นมาแล้ว โอ้ย ฮะ ฉันจัดการมาแล้ว แต่ครั้งนี้จะทำยังไงต่อล่ะ กระสุนหมดอีกแล้ว เมื่อกี้ฉันเพิ่งเติมมาให้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัดนะ หายไปไหน โอ้ย อ๋อ จำได้แล้ว เออ จะบอกยังไงดี โอเค สารภาพแล้วกัน แมลงสาบมันกินไป กินได้ไง นายกินหรือเปล่า เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องเปิดรักการรักษาความปลอดภัย ใส่เลย ใส่ไอ้นี่ลงไป โอเค เรียบร้อย ฉายไฟใส่ แอด เอื้อ โอ้ย แสบตา ว้าย แสบตามากเลย กำลังเสริมยังไม่มาเลย โอ้ย ตอนนี้พวกเราโดนน้ำท่วม ภัยพิบัติน้ำท่วม ตอนนี้เราไม่สามารถไปช่วยนายได้ โอ้ย สัญญาณตัดไปแล้ว ทำไงดีเนี่ย โอ้ย ฉายไฟอีกที แอด ว้าว วันนี้วันเกิดฉัน ฉันอายุสิบเก้าแล้ว ไหนดูทดสอบพลังพิเศษสิ พลังลบออก อ๋อ นี่ไง ลบออกได้จริงด้วย โอ้ ลบออกแบบระยะไกลได้ด้วย ลบข้อต่อมันดีกว่า ไปหาพ่อดีกว่า หุ่นยนต์ตัวใหญ่ของฉันหายไปอีกแล้ว มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ ที่นี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ นี่สินะประตูมิติ เอ้ย เสียงอะไรน่ะ
นี่บ๊อบ นายคิดว่าจิมเขาจะกลับมาตอนไหน โอ้ หวัดดี จิม